สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรสอนเล่นนะครับผมสอนเล่นนาคอสสอนเล่นอีกแล้วนะครับสอนเล่นนาคอส ล้วง carry หรือว่า mage นั่นเองนะครับผมโดยที่การล้วงของผมเนี่ยจะเป็นการล้วงที่ เป็นการอ่านใจอ่านเกมศัตรูมากกว่าว่าจังหวะไหนล้วงได้จังหวะไหนล้วงไม่ได้คือไม่ใช่ว่าแบบเราตั้งหน้าตั้งตาจะล้วงมันอย่างเดียวนะฮะเราต้องดูแบบจังหวะการล้วงมันด้วยว่าล้วงไปเราสำคัญไหม ล้วงไปเนี่ยเราแลกเนี่ยคุ้มไหมหรือว่า ล้วงไปตอนเนี้ยเพื่อนเราตายไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย เราต้องค่อยๆดูนะฮะบางทีอ่ะทั้งเกมอ่ะ ผมไม่ได้ล้วงเลยนะครับผมมาล้วงตอนท้าย fight เดียว rank ไทย fight เดียวแค่นั้น ก็จะทำให้เราชนะ fight แล้วก็ชนะได้เลยได้นะฮะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นผมขอแนะนำเพจขาย ID เกม ROV ที่มี skin rare rank สูงเริ่มต้นเพียง30 บาทมี ID ให้เลือกมากกว่า200 ID และเพจนี้ยังรับซื้อ ID ราคาร้อนเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวอร์เพย์ที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า 100,000 คนคลิกเลยที่ www.kverpaygame.com เติม ROV เพียงแค่ใช้ Open ID มีกิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาทใส่โค้ดส่วนลด BeckGamer เพื่อรับส่วนลดได้อีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวอร์เพย์เท่านั้นตอนเติมนะครับอย่าลืมใส่โค้ด BeckGamer พิมพ์ใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับใส่เถอะครับได้ส่วนลดและเขาก็จะได้จ้างผมต่อหลักๆสำคัญเนี่ยก็คือว่า หนึ่งเลยตังเราเนี่ยต้องเลี้ยงต้องให้มันเท่าๆกับ carry หรือไม่ก็มากกว่า carry นะครับผมแล้วก็กดดัน carry กดดันให้มันใช้ skill แล้วจังหวะนี้ก็ตาย <laughs> เทเลือดเด้งประมาณนั้น กดดันให้มันใช้ skill ให้มันใช้ flicker อ่าน flicker carry อะไรอย่างเงี้ยต้องบอกเลยนะครับว่าตาเนี่ยไวเลตค่อนข้างที่จะรวยมากนะครับก็มาดูกันนะครับว่าวิธีการล้วงของผมแล้วก็วิธีการหาเงินของผมเนี่ยเพื่อจะเอาไปสู้กับพวก ไวโอเลตเนี่ย เมื่อกี้ผมเรียกว่าอะไรลอเรียลหรือไวโอเลตเอ๊ะผมหลอนเลย ลืมคำพูดที่ตัวเองพูดเมื่อกี้ นั่นแหละเอาเป็นว่า เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเอา ไปแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราล้วงกันยังไงนะฮะโอเคจาก fight นี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับเราก็มาฟาร์มกันก่อนเลยนะครับผม โอเคแล้วจังหวะนี้ก็ มาเก็บงาน เล็กน้อยนะครับผม มูราดสับไปแล้วเราก็ถอยนะฮะจังหวะนี้มูราดมันจะหมดนะแต่เราก็หมดเหมือนกันอย่าให้ซุปเล่น ตัน โอเคลาดได้ ตามนี้นะครับผมแล้วก็ผมมีเรื่องจะมาบอกนิดนึงนะครับผมก็ ลงคลิปเนี่ยผมจะลงวันนี้แหละใครที่ดูวันนี้นะครับวันนี้วันที่1 พฤษภาคมใช่ปะ ก็คือว่าผมเนี่ย มันยังไม่ได้ stream มา2วันแล้วนะครับเพราะว่าอีก2วันเนี่ยจะสอบนะครับแล้วก็จะมี present project เพราะฉะนั้นผมต้องเตรียมตัว นะฮะแล้วก็ทำโปรเจกต์ของผมนั่นเองนะครับผมแล้วเยน่าเข้ามาอย่างนี้เราก็ต้องลาดบูนะฮะ รออันนี้รอจังหวะนะครับผมเกมมันนัวขอนัวเกมก่อนแล้วกันก่อนที่จะอธิบายโอเค ประมาณนั้นนะฮะ โอเคนี่ก็รอจังหวะเยน่านะโอเคผมก็จะเตรียมตัวรอ present project แล้วก็ ทำงาน project เพื่อที่จะรอไป present นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมา stream ประมาณสัก วันศุกร์ น่าจะเป็น วันศุกร์น่าจะเป็นวันศุกร์ช่วงเย็นหรือไม่ก็อาจจะเป็นวันเสาร์นะครับผมไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นี่แหละครับผมจะมาให้เร็วที่สุดนะฮะจะพยายามมา live stream ให้เร็วที่สุดแล้วก็ผม stream ที่ YouTube ที่นี่นะครับผมก็ฝากกันกดติดตามกันไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะมาแจ้งไว้ก่อนนะครับถ้าเห็นผมยังไม่ stream มาแจ้งไว้ก่อน งั้นก็ดูคลิปกันไปก่อนนะครับผม มา นัวเลยจังหวะนี้ โอเคได้มา1ตัวจากนั้นเราก็ถอยโอ้เยน่า flicker เยน่า flicker เลยเหรอ อันนี้ดูไวโอเลตว่า มันยังไงนะฮะกิ้งปุ๊บเราก็เอานะกิ้งปุ๊บเราเอาเลยแต่นี้เราพลาดมันก็ไม่โดน โอเค แลกกันไปคือช็อตนี้เราพลาดนะครับผมพลาดก็บอกพลาดนะฮะ <laughs> โอเคมาแล้วครับผม มาแล้วก็สำคัญนะครับเกมนี้นะครับ ผมออกรองเท้านะครับผมผมออกรองเท้ากันซีซีนะฮะ ก็คือว่าตาเนี่ยเหตุผลที่ผมออกรองเท้ากันซีซีเพราะว่าผมไม่ชอบลูอี้เป็นอย่างมากนะครับ ลูอี้เนี่ย คือเวลาผมเจอลูอี้เนี่ยผมเล่นนาคอสเนี่ยผมไม่ค่อยชอบมันเลยนะ ทุกคนอาจจะเล่นนาคอสแล้วแบบลูอี้ชิวๆแต่ผมเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ชอบลูอี้มากๆเลยนะเพราะอะไรนะฮะเพราะว่า เวลาเราจะโดดไปฆ่า carry มันหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะมีบ่อของลูอี้แล้วจังหวะนี้นัวก่อนนัวก่อนทำไมเวลาผมจะอธิบายอะไรแล้วมันมามีให้นัวตลอด <laughs> มันมีให้นัวตลอด นั่นแหละก็คือไอ้จังหวะ skill หนึ่งของลูอี้เนี่ยมันจะมีวงใบใช่ไหม ก็คือใบเนี่ยมันจะอยู่ตลอดนะครับจนกว่า skill มันจะหายไปถูกไหมพอเรา skill เข้าไปเนี่ยพอเราโดนวงใบปุ๊บเราจะโดนใบแล้วมันจะทำให้เราเนี่ย skill ไม่ได้หรือว่า ulti ไม่ออกนั่นเองนะครับช็อตเนี่ยคือทำให้ผมตายบ่อยมากๆเลยเวลาผมจะล้วง carry คือตัวลูอี้ไม่ได้น่ากลัวนะครับแต่มันน่ากลัวที่ skill นะครับผมพอผมจะล้วงไวโอล้วง carry มันอย่างเงี้ย ตายซะ <laughs> ผมจะล้วง carry อย่างเงี้ยพอผมโดดเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมติดใบแล้วผมไม่สามารถกด ulti เพื่อจะล้าง skill แล้วก็โดดออกมาได้ ตอนนั้นแหละผมจะเป็นตอนที่ผมโดน burst นะฮะพอผมโดน burst ปุ๊บ มันก็จะทำให้ผมตายผมเลยไม่ค่อยชอบตัวมันนะฮะเหมือนอลิสสมัยก่อนอะ ที่อลิสมันใบแล้วแบบเดินเข้าไปในวงแล้วก็โดนใบอะแต่ก่อนผมก็ไม่ชอบนะแต่ตอนนี้อลิสมันไม่ใช่แล้วใช่ปะหรือมันตัวมันไม่ค่อยฮิตแล้วแหละ แต่อย่างวันนี้เอาหน่อยเนี่ยเห็นไหมโดนใบเนี่ย skill ไม่ออกเมื่อกี้ไม่รู้โดนใบหรือเปล่านะ <laughs> แต่ตอนที่โดนใบแหละผม skill ไม่ออกนะฮะ ฮึบฮึบหลบ นี่ ulti flicker <laughs> โอเคครับเริ่มเกมมาแล้วครับตอนนี้ carry ยืนติด roam จัดๆเลยนะแล้วบอกเลยว่าตานี้เทนเล่นดีมากดูจาก step เมื่อกี้แล้ว ulti flicker ของแก สุด เก็บไป2นะฮะผมตอนนี้มีซูเปอร์แมนนี่แหละครับพังไฟให้ผมได้ค่อนข้างดีนะฮะก็คือไม่ให้ลูอี้กลับบ้านได้ง่ายๆนะฮะเอามาหลอดช็อกเลย ปาดไม่โดน ulti skill ไม่มีฮะ รอจังหวะรอยีน่ามัน dash skill หนึ่งแล้วเล่นเลยนะเล่นเลยเล่นเลยตอนนี้เล่นเลย นะฮะผมจะรออ่าน skill แล้วก็ค่อยเข้านะฮะ ประมาณนั้นแต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า โอเค นี่ก็คือ step การเล่นนาคอของผมนะฮะไม่รู้ว่าจะทุกคนอาจจะเอาไปปรับใช้ได้หรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นหลักๆเลยก็คือการอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามนะครับผมอันนี้คือสำคัญมากนะฮะถ้าเราอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย รู้ว่าเราควรจะเข้าจังหวะไหน งัด ตี แต่เข้าพุ่มแล้วจังหวะนั้นก็โดนไวโอยิงไป2นัด <laughs> โอ้โห สยองเลยอ่ะบอกเลยว่าตอนผมโดนไวโอยิงตอนเนี้ยคือแบบฮะ เดี๋ยวนะ แค่กิ้งยิงนัดเดียวตายเลยนะครับผมโดนติดขี้ไปนะฮะ โอเคครับผมก็เริ่มเกมที่เรียบร้อยแล้วดูตังไวโอเลตนะฮะเมื่อกี้ใครมองทันไหม 7,300 นะครับผม คือตังฉีกไปแบบฉีกมากเลยนะฮะ <laughs> ฉีกสุดๆตังเรา 5,400 อ่ะเห็นไหม 5.4K แต่ไวโอมันจัดไปเท่าไหร่ 7,000 นะครับ นั่นน่ะ 7,200 อ่ะเห็นปะถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นเลขมันจะมีเลขอยู่ข้างๆหลอดเลือดนะฮะ เห็นไหมของผม 6.1K มันก็จะดูตังฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกันนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะคือมันมีนะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมเนี่ย ไวเลตเขาจัดไป7K แล้วนะฮะ ก็คือ 7,000 ตอนนี้เราก็ได้ dark มาแล้ว เห็นไหมมันจะมีวงใบ้อะไอวงเนี้ยผมไม่ค่อยชอบมันเลยอะ skill ใบ้ของลูอี้อะ ก็เลยออกรองเท้าเกินซีซีมานะฮะ ไม่ได้เอามากันเยน่านะเอามากันลูอี้จังหวะนิดเดียวอ่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
<laughs> นี่ไงงัด ติดขี้ไปแรงนะ ผมก็เลย เป็นไม่กี่ตานะครับที่ผมออกรองเท้ากันซีซีนะฮะ คือถ้าไม่ใช่ลูอี้นี่ผมไม่ออกนะ มันจะมีตาที่ผมออก อ้าวตายนะตายนะ สไลด์งัดโอเค ซูเล่นดีจัดซุปไถเสิร์ฟจะมีตาที่ผมออกก็คือผมเจอลูอี้กับคิกซี่นะฮะ ตานั้นเนี่ยโอ้ไม่ออกก็คือยากนะคิกซี่ยกทีเดียวตาย เห็นได้ว่าผมยังไม่ได้ออกจอกเกาะเลยนะ <laughs> ออกคีกับโอมิอาร์มาเนี่ย ก็คือแบบ แรงแล้วอ่ะ แรงแล้ว เฮ้ยไถสองตาย แล้วก็โดดหามูราดฮะ โอเคโอ้โหฟันธรรมดาคีตลอดเลยเหรอ โอ้ ดูค่อนข้างสวยนะ ต้องบอกเลยครับรูนเนี่ยเล่นดาบคีมันจะเก่งมากนะครับ ตามที่ทุกคนเคยไปเล่นกันแหละฮะ เห็นทุกคนบอกว่าเอ้ยเอาไปเล่นแล้วแรงมันแรงจริง <laughs> ทำให้เล่นง่ายฟาร์มง่ายด้วยนะครับผม แต่วงเล็บคือต้องติดคีไงแต่ผมมองว่ามันติดอยู่แล้วถ้าเรามีดาบคีอ่ะถูกปะ เรามีดาบคียังไงมันก็ติดเว้ย จะติดบ่อยติดไม่บ่อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ผมมองว่า ยังไงมันก็ติดอ่ะ ถึงว่ามันจะไม่ติดคีก็ตามนะฮะมันก็แรงอยู่ดีนะฮะ เอาแล้วจังหวะนี้ รอมันทุบก่อนแล้วเราค่อยงัด โอเค ตามฉูดนะฮะมูหลาดก็ปาดมาตอนนี้ซุปไถแล้ว ซุปไถ ซุปไถเอามาหลอดโดด มาหลอดโดดจังหวะนี้เราต้องโฟกัส carry นะฮะโฟกัส carry นะฮะ เราเนี่ยเราไม่เข้าไปใน fight มั่วนะฮะ เราก็หา carry เห็นไหมได้ carry เราออกครับ นี่ครับแค่นี้เลยนะฮะจะเห็นได้ว่าผมเข้าไปแอบอยู่ในพุ่มนะฮะไม่รู้ว่าศัตรูมันเห็นหรือไม่เห็นก็ไม่รู้แหละ แต่ผมมองว่าการที่เราแอบไว้ในพุ่มอ่ะอย่างน้อยอ่ะ บางทีถ้ามันไม่เห็นก็คือมันไม่เห็นนะแต่ถ้าเราไปเดินโล่งๆอ่ะมันมีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามจะเห็นนะครับ ประมาณนั้นก็แอบไว้ในพุ่มแล้วก็รอล้วงจังหวะสำคัญอย่างเมื่อกี้ไวโอก็กิ้งมาแล้วผมก็ช้อนหน้าตายเลยนะฮะ พยายามโฟกัสตัวสำคัญสำคัญนะครับตอนนี้ไวโอก็คือสำคัญมากเราก็พยายามโฟกัสมันนะครับ นี่ครับผมล้วงแค่ทีสองทีเองมั้งไวโอเผลอๆล้วงแค่ทีเมื่อกี้ด้วย นะฮะเกมเปลี่ยนเลยครับผม ถ้าเมื่อกี้ไวโอไม่ตายนะครับเพื่อนเราก็จะตายหมดไวโอก็กิ้งยิงเละเทะหมดอ่ะ ไปครับแล้วก็มาเอา dark กันต่อนะฮะ โว้วเน็ตไหลนะเน็ตไหลนะช็อตนี้ ครับใครที่ดูกันถึงตอนนี้นะครับเกมตึงๆนะครับตอนนี้ก็ผมฝากคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนาคอส ของผมต่อไปนะฮะแล้วก็เหมือนว่า จะมีฮีโร่ใหม่เข้ามานะครับก็คือชาลอตนั่นเองนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับไม่แน่นะครับไม่แน่ผมอาจจะมาเล่นชาลอตเม็ดส้มก็ได้ไม่แน่นะเดี๋ยวดูเวลาผมก่อนนะครับผม <laughs> เม็ดส้มอีกแล้วนะ <laughs> ไม่แน่ผมอาจจะมา stream ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับในการไต่ rank เม็ดส้มชาลอตนะฮะไม่แน่ไม่แน่ครับ อาจจะมีคนเก็บเม็ดส้มเยอะ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาสู้กันนะฮะก็ช่วงนี้ก็ใกล้แล้วฮะ ใกล้จะจบงานใกล้จะปิดเทอม อีกนิดนึงตอนนี้เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะครับไม่งั้นเพื่อนตายหมดแพ้ไฟนะฮะ แต่ดูเหมือนว่า จะแพ้ไฟนะเนี่ย ดูดีๆครับดูดีๆเวลาเราเข้าเนี่ยคุ้มไหมคุ้มไหม มันเปิดตาแล้วเนี่ย โอเคได้อยู่ แรงโอ้ โอ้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  โอ้โอ้ซุปไถสวยจัดแต่ผมไม่มีเลือดเข้านะ ผมมีเลือดเข้านะ โอเคสู้เอาตัวรอดได้ฮะคือถ้าผมตายจะเหลือซุปตัวเดียวคือมันไม่คุ้มนะมันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเมื่อกี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่เข้าไปช่วยเพื่อนอ่ะไม่ได้ครับผมมันไม่คุ้มนะถ้าเกิดเราตายขึ้นมานะฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเยอะกว่านี้ ผมก็อาจจะเข้าไปแลกได้นะครับผมอาจจะเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไบโอตายผมก็ตายด้วยแล้วก็เพื่อนก็ยังเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะคุ้มกว่าแต่เมื่อกี้คือ ในทีมไม่มีเพื่อนแล้วนะครับผมเหลือแค่ซูเปอร์แมนกับผม2คนเพราะฉะนั้นไม่เข้าจะดีที่สุดนะ กับช็อตเมื่อกี้ วันนี้ไวโอกิ้งหน้าอ้าวตายนะตายนะ กลับบ้านด้วยไวโออ่ะ ช็อตนี้เราบีบ ช็อตนี้เราบีบซุปบีบให้ เฮ้ยเราไปโอกิ้งมาอย่างนี้มาเราโดดใส่เอาแผงหลังกระจุย ผมก็ไปโดดหามูราดเลยโฟกัสตัวสำคัญปาบเรียบร้อยตายแค่นั้นแหละ พอมีคนล้วงแครี่ให้ก็จบครับ ภาระก็จะไม่ได้มาอยู่ที่เราฮะตอนนี้ โอ้ผมออกดับแดงด้วยเหรอเนี่ย เห็นไหมไอ้วงใบเนี่ยไอ้วงใบเหรอนี่ไงตายซะไอ้วงใบเหรอ ตีเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวคีเทน 2,000 เหรอหรืออะไร ทำไมมันแรงจุม <laughs> ใช่ไหมหรือคีปหรือเมื่อกี้ผมตีคีปหรือตีเทนผมก็ดูไม่ทันเหมือนกันนะฮะ โอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ฝากด้วยนะครับฝากกันกดไลค์กันละ1ไลค์นะฮะยิ่งกดไลค์นะครับ ผมไม่ได้ตังค์นะครับแต่ว่ามันจะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยมันดัน feed ขึ้นเยอะขึ้นแล้วคนก็จะดูเยอะขึ้นพอคนดูเยอะขึ้นเนี่ยผมก็จะได้มีตังค์เยอะขึ้นพอมีตังค์เยอะขึ้นเนี่ยผมก็จะมีกำลังใจมากขึ้นเหมือนคนทำงานนะ อันนี้คือก็พูดกันตรงๆนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ขึ้น rank Con มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องพูดกันตรงๆนะฮะฝากกดไลค์กันด้วยนะฮะ อาจจะไม่ได้มากได้มายนะครับแต่ก็นิดนึง <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย